บ้านสวยที่จริงใจสไตล์ยุโรปสวยๆแบบนี้ฮะที่ทุ่งเค็ดครับกับฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและ หนึ่ง ห้องพระสวยๆ กับบรรยากาศกลางทุ่งอย่างนี้นะฮะ ไปชมกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่หน้าบ้านดีกว่า พอเห็นนี่ก็สะดุดตากับบานมีเนียมใหญ่ๆอย่างนี้เลย วัสดุอันนี้ฮะเป็นอลูมิเนียมลายพระจันทร์เสี้ยวนะ อยากได้กระจกกลมๆโค้งๆแบบนี้ให้ออกมาสวยงาม เค อาร์ ก็จัดให้ครับ มีบัวตกแต่ง มีหินกาบ มีไฟแบบว่าส่องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ช่วยให้บรรยากาศของหน้าบ้านเนี่ยมันสวยงามขึ้น แล้วก็ตรงนี้เนี่ย โอ้โห ยุโรป ยุโรป ต้องพูดคำนี้เลย การออกแบบบ้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมโค้งจบสวยๆ มีกระจกโค้งตามกันอย่างเงี้ยฮะ ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยดู smooth มากๆเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับผม
มาโนดครับ
คุณแม่ฮะ
ธนาภา
ถามความประทับใจกันดีกว่าครับคุณพ่อ ดีใจมากไหมฮะ
ดีใจมากครับที่ได้สร้างเสร็จ
สวยไหม สวยไหมครับ บ้านหลังนี้ของเราเป็นไงบ้างครับ
สวยครับสวย
นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวก็เตรียมย้ายของย้ายอะไรเข้าบ้านก็ได้แล้วเนาะ หลังนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวลองดูคลิปรอบๆ
ครับ
แล้วก็มาดูรีวิวกันนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเอาละฮะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ว่ามีฟังก์ชันสวยๆอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบานเปิดคู่นะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราล็อกไว้ เราใช้แค่บานเดียวพอ ไว้สำหรับขนของอะไรเงี้ยเนาะ จะได้ง่าย แล้วก็ตรงนี้ฮะ พอเข้ามาโซนแรกเลยครับ living room หรือว่าห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่เลยนะฮะ ตรงนี้ อ่า กับฝ้าหลุม แล้วก็มี chandelier สวยๆตรงกลางอย่างเงี้ยครับ พร้อมด้วยกระจกที่ลายล้อมนะ ตอนนี้โอ้โห ทุกคน อันนี้ไม่ได้ยอหรือไม่ได้พูดเวอร์เลยนะ เย็นมากๆ ภายในบ้านเย็นกว่าข้างนอกบ้านด้วย ด้วยตัวอิฐมวลเบาหรือด้วยวัสดุที่เราเลือกใช้นะครับ หลังนี้บอกเลยว่าเย็นสบายอ่ะ เออ เมื่อเรานั่งเล่นกินข้าวขาดไม่ได้เลย นี่ครับ ห้องครัวของเรา ตรงนี้ก็จะมีกระจกบานสไลด์นะครับ ที่ไว้ระบายอากาศไว้ให้แสงเข้า พอเวลาตากจานหรือพอเวลาแบบล้างของอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะได้ใช้งานกันง่ายๆเนาะ พอล้างเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ นี่เลย มาทำกับข้าวต่อได้เลยครับ พร้อมเสิร์ฟนะฮะ นอกจากส่วนที่จะเป็นโซนรับแขก โซนทำกับข้าวอะไรแล้ว ต่อมาฮะ เป็นฟังก์ชันที่บางหลังก็มีบางหลังก็ไม่มีครับ นี่ห้องพระครับผม นี่เป็นประตูบานสไลด์นะ คือด้วยความเป็นห้องพระอะ เราก็ไม่ได้อยากจะเปิดรับลมอะไรหรอก เข้ามาแป๊บเดียวมาไหว้พระมาอะไรตรงนี้ก็เลยเป็นบาน fix แต่เลือกที่จะเป็นบาน fix ที่มีแบบว่าลวดลายตกแต่งเหมือนความเป็นยุโรปที่มีการแบ่งเส้นสายให้มันชัดเจนเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่สวยมากๆเลยครับ ไว้เป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากมีห้องพระและห้องเก็บของนะ เยี่ยม ถัดมาจากฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันพิเศษของบ้านหลังนี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งส่วนเนี่ยที่บ้านทุกหลังต้องมีและอันเนี้ยคือห้องนอนครับพอเวลาทุกท่านสังเกตเนาะเดินมาตรงเนี้ยมันก็จะไม่เห็นประตูไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าผมซ่อนไว้ทางด้านข้างหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ฝั่งซ้ายมือของผมก่อน ห้องนี้ครับเป็นห้องนอนที่ เรียกได้ว่า เล็กที่สุดแต่พื้นที่มันสวยมากๆอ่ะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่มันไม่มีห้องน้ำในตัวหรือไม่มีอะไรเงี้ยเนาะทำมันให้ได้ห้องสี่เหลี่ยมแบบ เป๊ะๆเลยอ่าแล้วตรงเนี้ยก็จะมีการซ่อนไฟหลืบไฟอะไรด้วยเนาะได้บรรยากาศอะเดี๋ยวพอเวลามีติดม่านมีติดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวบังรางม่านทำให้พอเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะไม่เห็นรางม่านเลยก็จะได้ความสวยงามห้องนี้เนี่ยผมเดาว่าจะเป็นของลูกสาวของบ้านหลังนี้เนาะที่ได้เกินไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเขาจะเป็นพยาบาลเนาะความรู้สึกก็ห้องนี้จะกว้างมากๆแล้วก็จะใหญ่มากๆด้วยนะครับเพื่อสำหรับการแต่งตัวอ่ะเราต้องมีตู้เสื้อผ้าอะไรเนาะเป็นสาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องมีบ้างนะฮะแล้วตรงนี้ครับผนังหัวเตียงที่ผมคิดไว้เนี่ยคือจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับโหทุกท่านถ้าเกิดว่าหันมองกลับไปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันอยู่ห่างกับผนังทีวีมากแต่เพราะอะไรมันต้องห่างอย่างนั้นเพราะว่ามันจะเป็นฟังก์ชันที่เหมือนบ้านหรูอะที่เรามีเตียงใหญ่ๆใช่ไหมฮะมีโซฟาหลังจากนั้นค่อยมาดูทีวีกันตรงนี้อย่างเงี้ยครับก็จะได้ฟังก์ชันที่เหมาะสมเลย สว่าง <laughs> ใช้คำว่าแบบ
เหมือนขาวมาก
ฟุ้งเลยอะจากห้องเมื่อกี้ที่จะเป็นโทนแบบว่าเทาๆเข้มๆเนาะห้องนี้ก็มาแบบ สะอาดตาแล้วพอเวลาเราใช้กระเบื้องสีอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าห้องน้ำอ่ะมันกว้างขึ้นจริงๆนะทุกคนนะแล้วตอนนี้ครับก็จะมีการแยกครับโซนเปียกโซนแห้งอะไรเรียบร้อยตรงนี้ก็เป็นโซน shower แล้วก็มีช่องหลุมสำหรับการวางสบู่วางอะไรเรียบร้อยเลยนอกจากจะได้ห้องนอนที่ใหญ่ๆแบบนี้แล้วมีไฟโถงกลางสวยๆกระจกลายล้อมทั้งสองทิศเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยผมมองว่าอยากให้เป็นฝั่งผนังหัวเตียงอ่าแล้วก็มีนี่ด้านข้างนะครับไว้วางแบบว่าโต๊ะเครื่องแป้งหรือไว้วางอะไรเล็กๆแล้วก็มีสายไฟอะไรมีปลั๊กพร้อมนะครับตรงนี้ นี่โอ้โห ห้องน้ำสวยมากอ่ะแล้วเป็นโทนแบบเทาเข้มๆเท่ๆนะฮะแล้วก็บริเวณตรงอ่างล้างหน้าตัวเนี้ยกระจกตัวนี้เท่มากนะทุกคน เป็นเนี่ย คล้ายๆกระจกเหมือนแบบครึ่งวงกลมหน่อยละกันให้มันล้อกับตัวหน้าบ้านเลยถ้าทุกคนจำได้เนาะเวลาเป็นสไตล์ยุโรปเป็นสไตล์อังกฤษอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะโค้งแบบนี้มาใช่ไหมตัวเนี้ยกระจกเขาก็เลือกให้มันเข้ากันเลยนะแล้วเนี่ยกระเบื้องตัวเนี้ยเท่อะเป็นลายลอนๆอย่างเงี้ยฮะไม่ค่อยเห็นหลังไหนเลือกมาใช้นะแต่พอนี้เลือกมาใช้แล้วเนี่ยมันดูเข้ากันไปหมดเลยครับกับโทนแบบนี้ฮะห้องน้ำกว้างๆแบบนี้เลยและอีกหนึ่งฟังก์ชันครับก็จะคือเป็นห้องน้ำเนาะสำหรับแขกอ่าห้องน้ำเนี้ยก็จะไม่ได้ขนาดใหญ่มากอะไรแต่ก็ถือว่าจัดเต็มนะมีเรื่องของ top counter อ่ามีตรงเนี้ยไว้วางสบู่ไว้วางของได้ผู้ลายกระเบื้องเขาเลือกน่ารักเนาะเป็นลายแบบหินหินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นสีครีมเป็นไม้ไม้มาตัดอะไรอย่างเงี้ยครับคือคือมีโซนเปียกโซนแห้งให้เหมือนปกติเลย น่ารักอืม สำหรับใครฮะที่อยากได้บ้านแบบว่าสวยได้ตรงใจออกแบบตามเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็อยู่ในงบประมาณที่ท่านเลือกเองได้นะฮะ ผมขอแนะนำบริษัทของตัวเองครับ <laughs> KR 888 Enterprise สวัสดีครับ